สวัสดีครับผมอ่านี่ลูกผู้ชายตัวจริงอ่าเดี๋ยวนี้เชิญเชิญนั่งก่อนนะ เดี๋ยวนี้นะใครขึ้นก่อนนะ ไปดูไปดูได้เลยนะเดี๋ยวภาพทั้งหมดนี่เราจะเก็บไว้ในกรกังฟูนะครับกรกังฟูแฟนเพจกรกังฟูเฟซบุ๊กเนี่ย search เข้าไปใน Google พิมพ์กรกังฟูแล้วเข้าไปถูกใจกันแล้วจะเห็นพวกเรากันหมดเลยเพราะส่วนมากผมจะเก็บงานช่วงหลังๆผมจะเก็บงานหมดเลยก่อนหน้านั้นไม่เคยเก็บก่อนอื่นเราต้องสวัสดีเป็นทางการก่อนครับสวัสดีครับผม อ่ะ ฮะ ใจเย็นๆลูกใจเย็นๆ <laughs> พี่ชื่ออะไรครับผม
ชื่ออ๋อยครับ
คุณพี่อ๋อยพี่อ๋อยนะฮะโอ้ชื่อเพราะมากเลยพี่อ๋อยมีเมียยังครับ กี่คนฮะ <laughs> คนเดียวพี่อ๋อยรักรักเดียวใจเดียววันนี้ครอบครัวมาด้วยป่ะพี่อ๋อย
นี่กับบ้านนี้
เอาบ้านนี้เลยเหรอฮะนี่หมดเลยเหรอตายแล้ว <laughs> พอเล่นเสร็จนี่เดี๋ยวพี่อ๋อยให้ทิปเลย <laughs> พี่อ๋อยขออนุญาตเล่นกันนะอย่าไปคิดอะไรมากนะไม่งั้นผมเล่นไม่ออกเลยครับผมพี่อ๋อยมีลูกกี่คนนะ สองคนผู้หญิงผู้ชายครับ ผู้ชายทั้งคู่เลยนะฮะโอเคนะฮะเดี๋ยวได้พี่อ๋อยเดี๋ยวผมจะมาทาบทามลูกชายไปวิ่งเล่นในฉากหนังผมสักเรื่องนะ <laughs> มาถ่ายได้ยังไงฝากพี่อ๋อยแล้วกันอ่ะพี่อ๋อยฮะ คืออย่างนี้พี่อ๋อย ผมมีแตงอยู่สองไซส์อ่ะพี่อ๋อย อ่ะหัวเราะกันใหญ่นี่แค่แตงเนี่ย <laughs> พี่อ๋อยช่วยเลือกไปหนึ่งไซส์ฮะ <laughs> เออไม่ยาวแต่อ้วนนะวะ <laughs> อะ ข้างข้างหน้าคิดอะไรกันอยู่เนี่ยโอ้ยพี่อ๋อยยังไม่ทันได้คิดเลยพี่อ๋อยฮะ ถามนิดหนึ่งฮะ ทำไมแตงเขาล้านลูกใหญ่จังครับ
ลงปุ๋ยครับ
<laughs> ใหญ่ทุกบ้านไหมฮะ
ไม่ทุกบ้านครับ
เฉพาะพี่อ๋อยคนเดียว ผมผมผมว่ามันต้องมีสองที่สามตามมาแน่นอนเลยพี่อ๋อยโอเคพี่อ๋อยหนีบขาไว้ฮะ นั่งหาหน้าตรงฮะ พี่อ๋อยครับผมขออนุญาตวางแตงไว้ตรงนี้ พี่อ๋อยหนีบไว้ฮะหนีบแน่นๆนะฮะแน่นไหมครับ แน่นไหมฮะแน่นแน่นแน่นไหมแน่นเดี๋ยวลองยืนยืนดูก่อนนะว่าหลุดไหมฮะ พี่อ๋อยแกก็ว่าง่ายเนาะ <laughs> พี่อ๋อยเชิญนั่งแน่นแล้วโอเค โอ้ยเออแต่โอเคนะพี่อ๋อยสนุกดีโอเคพี่อ๋อยอะเมื่อเมื่อกี้ได้ภาพป่ะได้เนาะได้เนาะโอเคพี่อ๋อยหนีบไว้อย่างเดิมอะเอาไว้ของจริงเหน็บไว้นะพี่อ๋อยพี่อ๋อยอันนี้เสียงให้ยกขึ้นสูงหน่อยพี่อ๋อย <laughs> โอเค พี่อ๋อยครับ ก่อนเราจะทำการแสดงชุดนี้เนี่ย พี่อ๋อยจะฝากอะไรถึงแม่บ้านก่อนครับ ไม่ต้องครับ <laughs> มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์โอเค พี่อ๋อยมือไว้ด้านหลังนะพี่อ๋อยอย่าดิ้นนะการแสดงชุดนี้มันอันตรายมากเลยอันนี้ไม่เกี่ยวโทรศัพท์ไม่เกี่ยวนะโอเคไม่เป็นไรครับพี่อ๋อยหนีบแน่นๆครับเดี๋ยวเรามาชมการแสดงชุดนี้อ้าวซาวมาเลย พี่อ๋อยเสียวท้องน้อยอ่ะ อันดับแรกเลยพี่อ๋อยบอกโอ้ยโอ้ย ไอเราก็ซอยไม่ยั้งเลยเนาะ พี่อ๋อยเดี๋ยวมันไหมพี่มันไหม
ไม่ได้ครับ
ไปได้นะโอเคเดี๋ยวผมขอของรางวัลให้พี่อ๋อยก่อนสักหนึ่งชิ้นอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่อ๋อยอย่าเพิ่งไป อ่าเดี๋ยวมอบกันเลย ว่าอะไรอันนี้อะไรฮะ ผ้าเช็ดหน้านะเห็นพี่อ๋อยเหงื่อแตกพี่อ๋อยตรงกลางเวทีเลยครับอาจากภาพมอบของให้พี่อ๋อยโดยกรกังฟูกับISUZUครับผมขอเสียงปรบมือดังๆให้พี่อ๋อยอีกสักหนึ่งครั้งครับโอเคพี่อ๋อยพักผ่อนไล่เลยขอบพระคุณมากครับที่ร่วมสนุกกัน ทีนี้ เอาไงดี